ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ร้อยแปดพันเก้าในช่วงที่สองนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พิษณุนะครับอาจารย์วสันต์แล้วก็ผมนิตินันท์พันธวีนะครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องล้วงตับ
ใครเป็นใครมาจากไหน
ครับใครเป็นใครมาจากไหน
นี่ล้วงอาจารย์วสันต์ต่อเลย
ครับ
กำลังล้วงต่อเนื่อง
นี่นะมันมีคนก็บอกว่าเวลาไปบรรยายเนี่ยเขาบอกว่าเอ่ออาจารย์วสันต์เนี่ยนะคนที่ถ้าสี่สิบอัพเนี่ยจะจำได้
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าทีวีวาทีมันโอ้โหเนี่ยพวก
ครับ
ปรากฏไม่มีใครจำได้เลย กลัวสี่สิบอัพมันกลัวผมถ้ามันจำได้มันสี่สิบเลยนะ
ความจริงทีวีวาทีนี่นานมากนะสิบแปดปีอะ
อาจารย์ครับอาจารย์โทษครับอาจารย์เกิดพศอะไรครับอาจารย์
ครับครับ สองสี่เก้าเก้า
นะครับช่วงที่เป็นหนังอันธพาลครองเมือง
อันธพาลครองเมือง
อาจารย์รอดมาได้ยังไง
เกิดพร้อมเกิดพร้อมกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงผมนั้นนี่นะครับท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
อ๋อคุณจริน
ครับสองสี่เก้าเก้า
จริงๆพี่จุรินเนี่ยสมัยเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยแก
ครับ
แกเกิดปีเดียวกับผมจริงแต่แกเรียนเร็วกว่าผมปีหนึ่ง
อ๋อ
ผมต้องใช้คำว่าแกเรียนเร็วกว่าผมปีหนึ่งนะไม่ได้แปลว่าผมเรียนช้ากว่าแกนะ ผมเรียนตามเกณฑ์
ครับ
แกเรียนเร็วไปเอง
แกเรียนเร็วไปเองนะแต่เป็นนักเป็นนักโต้วาทีธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ครับ ท่านจุรินทร์นี่แหละ
เป็นนักโต้วาทีธรรมศาสตร์
อุดด้านี่แหละครับ
อ่าธรรมศาสตร์จะมีทีม A ทีม B
โอ้ครับ
นะ ท่านอูด้าเนี่ยเป็นทีม A
ครับ
คือเป็นตัวจริงไอ้ผมเนี่ยทีม B นะตัวสำรอง
อ๋อ
สำรองคือกรณีทีมทีม A มีใครขาดไปไม่ว่างหรืออะไรเงี้ยนะเราทีม
ครับ
B ก็ต้องมีพร้อมจะไปเสริม
ครับ
เนี่ยนะจะเป็น
มีมีมีใครบ้างครับยุคนั้นที่
ยก
แต่ที่ที่ดังสุดก็มีท่านอุด้านี่แหละนะเพราะนอกนั้นก็ไปทำอย่างอื่นกันหมดแล้วฮะ
ที่เป็น นี่มาจากนักโต้วาทีเหมือนกันนะ
นักโต้วาที
อันอุดด้านี่เขียนการ์ตูนด้วยใช่ไหม
เขียนการ์ตูน
เขียนการ์ตูนชื่อใช้ชื่อว่าอุดด้า
ใช่ใช่
แล้วโต้วาทีด้วย
โต้วาทีโต้วาที
ครับ แล้วมาเป็นรัฐมนตรี
ก็ฮะฮะแล้วมาทำงานการเมืองฮะกลับมา
ศึกษาแล้วมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขครับอ๋อนะครับ
เดี๋ยวก็ก็ก็ ก็เนี่ยนะฮะแต่รู้สึกหลังๆเจอผมท่านเริ่มจำผมไม่ค่อยได้แล้วไม่รู้
อ๋อ
ครับ
ผมเปลี่ยนไปเยอะหรือว่าแกเปลี่ยนไปก็ไม่รู้
ท่านท่าน ท่านคงเขียนการ์ตูนมานาน
อ่าแต่ว่าแต่ว่า
นะครับ
อย่างท่านประธานเนี่ยนะคุณพิษณุเนี่ย
อาจารย์ ครับ
ผมเนี่ย ได้เจอกันเนี่ยนะตั้งแต่จริงๆสมัยนั้นท่านยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำตอนนั้นท่านเรียนอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะว่าผมอายุมากแล้วหรือว่าเขาเรียนละเอียดก็ไม่รู้
<laughs> ทำไมครับ
เขาเรียนละเอียดมากนะตั้งหลายปีไม่จบพอทีถามเขาก็บอกเรียนละเอียด
ครับ
ครับรู้รู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียนรามคำแหงถึงเรียนกันนานๆ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าค่าหน่วยกิตมันถูกมาก
ครับ
นะวิชาหนึ่งปัจจุบันเนี่ยนะผมเพิ่งไปร่วมงานสามสิบเก้าปีรามคำแหงมาบางบางยุคนี่ค่าหน่วยกิตสิบแปดบาทนะ
ครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยี่สิบห้าบาท
โอ้โห
วิชาหนึ่งสามหน่วยกิตเนี่ยก็แค่เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
นะเรียนเทอมหนึ่งก็หกวิชาแปดวิชาเนี่ย
ครับ
มันมันก็ไม่ถึงพันบาท ฉะนั้นเรียนเรียนไปกี่ปีมันก็ไม่มีค่าหน่วยกิตมากกว่าที่อาจารย์เรียนมหาวิทยาลัยปีอื่นก็เลยเรียนกันนาน
เออ
อ๋อ
มันเป็นแนวคิดที่ดีนะเพราะขนาดของถูกเราต้องซื้อเยอะ
ครับ
ๆครับ
เนี่ยเรียนถูกมันต้องเรียนให้นานนะ
นี่นี่คือของดีราคาถูกใช่ไหมครับ
ต้องเรียนได้นาน
เออมัน
เขาบอกว่าของของถูกไม่ใช่ว่าจะเป็นของดีเสมอไปแต่นี่คือของดีราคาถูก
แล้วเรียนกันเยอะเขาอาศัยปริมาณปัจจุบัน
<laughs> อาจารย์พูดซะคุณภาพเสียเลย
ปัจจุบัน ไม่คุณภาพก็ดีนี่
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีระดับผู้พิพากษา
อืม
ในศาลฎีกาที่ที่เป็นระดับสูงมีทุกวงการเลยนะเฉพาะสสเองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้พวกที่ขึ้นมาตำแหน่งสูงๆซึ่งซึ่งเดิมเนื่องจากรามตั้งคณะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรทีหลังเพื่อนไง
เป็นร้อยคน ครับ
มันต้องใช้เวลาให้คนเหล่านี้เขาไต่เต้าหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้จะมีเป็นผู้ปรึกษาหัวหน้าศาล
ครับ
ครับ
เป็นอธิบดี
อธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
ป้า
ท่านปัจจุบัน
จะมีคนจ่อเป็นปลัดกระทรวงอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะฮะ
คือ แค่ให้ผมเรียนรามคำแหงผมเรียนไม่จบแล้วก็คนไหนที่จบรามคำแหงมานี่ผมสุดยอดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้อง
ครับ
มันต้องช่วยตัวเองใช่ไหมครับอาจารย์
ผมว่าทุกทุกมหาวิทยาลัยอ่ะช่วยตัวเองทั้งนั้น
ช่วยเหลือตัวเอง
<laughs> แต่ว่า
<laughs> ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น
เรื่องการเรียนหนังสือ
<laughs> แค่การเรียนหนังสือ
แต่รามคำแหงต้องต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่มีการบังคับว่าคุณจะเข้าห้องเรียนหรือไม่เข้าห้องเรียน
คนเรียนรามคำแหงต้องได้ทุน
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ
ครับ
We help ourselves ใช่ไหมครับต้องช่วยตัวเอง
อ่า
อ่า
<laughs> ตลอดเลย
ไม่ไม่มีการบังคับไงฮะ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวนี้อาจารย์มีคนเรียนรามปีเดียวแล้วจบก็มี
หมายถึงจบได้รับปริญญานี้ครับอาจารย์
เขาเขา ได้รับปริญญาเพราะว่าเขามีไอ้ pre degree
มาแล้ว
หมายความว่ามสี่ ห้า หกเนี่ยคุณเรียนรามไปพร้อมกันได้เลย
ครับ อ๋อ
พอจบมหกบางคนไปเรียนปีเดียว
ครับ
ก็เป็นบัณฑิตเลย
เป็นจบปริญญาตรีเลย
นะ ฮะมีแล้วแล้วล่าสุดมีขณะนี้ผมพอดีเป็นศิษย์เก่าแล้วก็ไปช่วยมหาวิทยาลัยบ้างก็
ครับ
ก็รู้ว่าเรียนจบมหกเนี่ยสามปีแล้วจบรามไปด้วย แล้วก็มาเรียนเนอีกปีหนึ่ง
ครับ
อายุสิบเก้าปีนะ
ครับ
เป็นเป็นเนติบัณฑิตแล้ว
อื
อืม
นะเป็นแล้วแต่ใครอยากเรียนนานก็ได้ไม่ได้เปลืองค่าหน่วยกิตอะไรมากมาย
ม ครับ ครับผม
นะจะเรียนละเอียดขนาดไหนก็ได้
อ่า
แล้วเขาก็เห็นเขามาตั้งแต่เป็นนักโต้วาทีชมรมปาฐกถาโต้วาที
ครับ ครับ
รามคำแหงคือพูดง่ายๆสนใจด้านการพูดมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไร
ครับ
พูดตามภาษาโบราณเขาบอกว่าสนใจการพูดมาแต่อ้อนแต่ออก
ครับ ครับ
อาจารย์รุ่นรุ่น
เกิดมาก็ปากคาบไมโครโฟน
<laughs> ถือไมโครโฟนออกมาจากท้องแม่เลยนะ
อ่าก็ไปช่วยอาจารย์วสันต์อาจารย์วสันต์ตั้งสถาบันฝึกอบรม
ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็ไปไปไปเป็นวิทยากรช่วยอาจารย์วสันต์
ครับ
ก็ช่วยยาวกันมา
ครับ
จนจนช่วยไม่ไหว
ครับ
เนี่ยคือผมก็กลับมาช่วยตัวเอง
คือท่านผู้ชมครับนี่คือรายการร้อยแปดพันเก้าผมพยายามที่จะกระตุกท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ว่าท่านผู้ชมกำลังชมรายการอะไร
ดีครับดี
ครับ
เพราะหลายคนเพิ่งมาเปิดตอนนี้ก็สงสัยว่าไอ้สามคนนี้มัน
ครับ พูดอะไรกัน
มันพร่ำอะไรนะฮะ
พูดอะไรกัน
คือร้อยแปดพันเก้าแล้วเรากำลังคุยกันที่มาที่ไปว่า
นะครับ ครับ ใช่ฮะ
สามคนนี้เป็นใครมาจากไหนอืม
แต่ละท่านมาจาก ครับ อย่างอาจารย์พิษณุสกุลโรมวิราชมาจากไหนนะครับอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์เป็นใครมาจากไหนนะครับมารู้จักกันได้ยังไงและสุดท้ายมาทำรายการนี้ด้วยกันนะครับมันก็ต้องมีที่มาไม่ใช่อยู่ๆทะเลาะกันแล้วมาทำรายการด้วยกันก็เป็นไปไม่ได้นะนอกจากบนเวทีลุมพินีอะไรประมาณนี้
ครับ
เออ
สนามมวยแล้ว
นั่นก็ไม่ได้อีก
นะครับนี่คืออาจารย์อาจารย์มาจาก อ่านักพูดที่ที่ใฝ่ฝันที่จะพูดรุ่นเสนาลิงไหมครับอาจารย์
ครับ โอเสเสนา
โอ้นี่รุ่นก่อนนี่เขารุ่นก่อน
เสนาลิงนี่เขาเขาจะเป็นรุ่นในยุคนั้นเขาเรียกว่า
อ่า
โต้คารมมัธยมศึกษา
มัธยมศึกษา
รุ่นผมเนี่ยโต้คารมมัธยมศึกษาเขายังไม่ทำ
ไม่มีฮะ รุ่นรุ่น โอ้โหยังไม่มีคือคือของพิษณุนี่เขาจะเขาจะเป็น กลุ่มการพูดที่เป็นแบบแม่แบบดั้งเดิมเลยนะอาจารย์
ครับครับ
เป็นชมรมปาฐกถาโต้วาทีที่ทุกมหาลัยจะมี
ครับ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยมหาลัยที่ที่ขึ้นหน้าขึ้นตาว่ามีนักพูดฝีปากเอกๆเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่สี่ห้าแห่งเนี่ย
คือ รามคำแหง
รามคำแหงจุฬาธรรมศาสตร์มสวบางเขนตอนนั้นเป็นเป็น
แข่งกัน
อันเนี้ยจะอยู่สี่ห้าแห่งเนี่ย
ครับ
เวลาชิงชนะเลิศโต้อุดมเนี่ยก็จะมีกลุ่มพวกเนี้ยไม่ธรรมศาสตร์ก็รามก็ชิงกับบางเขนมั่ง
ก็เลยรู้จักกัน
รุ่นรุ่นรุ่นผมก็เรียกรุ่นโต้อุดมศึกษา
ก็ อาโต้อุดมศึกษา
นะ ในในยุคที่ผมโต้เนี่ยท่านอาจารย์วสันต์ไปเป็นกรรมการอาจารย์พนมอาจารย์พิชาติท่านดรจินตนายศสุนทร
อ๋ออาจารย์จตุพล
เอออาจารย์จินตนา
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นประธาน
ครับ
จินตนายศสุนทรอ๋อครับครับ
กรรมการนี่เจ็ดคน นะเป็นเป็นเรียกว่าเราเรียกว่ารุ่นใหญ่นะเป็นกรรมการแล้วแล้วรุ่นผมก็เป็นนักโต้วาที
ครับ ครับ
สมัยนั้นโต้วาที
โต้วาทีฮะ
นะ
ครับ
ก็ก็โต้กันระหว่างมหาวิทยาลัย
อ๋อ
ได้ออกทีวีนิดนึง ตอนที่ช่องเก้าเขาไปถ่ายรอบชิงชนะเลิศ
<chuckles> ครับ อ๋อ
นะเป็นการออกโทรทัศน์ครั้งแรก
ครับ
หลังจากนั้นอาจารย์กนิกาเขาก็
ไปทำ
มามาเชิญ
อ่าคนคนที่ทำให้สังคมไทยรู้จักเรื่องของการพูดอย่างมโหฬารเลยคือต้องให้เครดิตคุณกนิกาธรรมเกศร
เรียนไป
อ๋อครับ
ครับแต่พอมันเป็นทีวีแล้วเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะว่า
ครับ
มันได้ดัดแปลงมาเพื่อให้เหมาะกับการออกโทรทัศน์
ครับ
ให้สอดคล้องเพราะจากฝั่งละสี่ทีมเนี่ยไอ้ฝั่งละสี่คนเนี่ยก็ให้เหลือฝั่งละสามคน
ครับ ครับ
แล้วก็เอ่อก็ก็ต้องลดเนื้อหาอะไรลงไปเยอะเพราะมันจะต้องบันเทิงแล้วก็ขายโฆษณาได้
แล้วความรุนแรงความรุนแรงทางคำพูดก็จะลดลง
อ่าเพราะว่า เพราะจริงๆอาจารย์คือโต้วาทีจริงๆอย่างที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแบบเขาเรียก
ครับ
original หรือหรือแบบแท้ๆของมันเนี่ย
ครับ ครับผม
มันมันจะต้องเป็นเป็นการโต้กันด้วยเหตุและผล
อ่า
ต้องเอาเหตุและผลมาสู้กันด้วยวาทศิลป์
ครับ
ส่วนพวกลูกเล่นหรืออารมณ์ขันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมาสอดแทรกกันทีหลัง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นรุ่นผมเนี่ยไปดูรุ่นใหญ่ไปอีกนะรุ่นบิ๊กๆก็เนี่ยศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทร
ครับ ครับ
ศาสตราจารย์คุณหญิงเต็มสิริบุญยสิงห์
อ๋อ
ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุล
ครับ
ครับ
โอ้โห
นี่นี่คือนักพูด
นี่นักพูดนี่
หม่อมหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี
ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะนี่นี่คือพวกนักพูดรุ่นใหญ่ที่ที่โต้วาทีแล้วเราก็จะชอบไปดูเพราะว่าท่านเหล่านี้นอกจากทรงความรู้แล้วเนี่ยยังรุ่มรวยอารมณ์ขัน
ครับแล้ว ครับ อ๋อ
นะแต่ทีนี้พอพอมันกลายพันธุ์มาเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมียอวาทีสวาทีเรียนว่ามันก็เลย ก็
แล้วมันใช้คำว่าทอล์กโชว์
มันเริ่มเลอะเทอะไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแต่แต่จริงๆของจริงๆมันต้องโต้วาที
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างอย่างพิษณุเนี่ยเขาก็จะอยู่ในในในช่วงชมรมปาฐกถาเป็นมาตรฐาน
ครับครับ
มันไม่เหมือนสมัยหลังแหละอันนี้แต่เราก็เห็นใจเพราะว่าพอมันออกโทรทัศน์เนี่ยมันต้องมันต้องปรับรายการให้สอดคล้องกับความเป็นโทรทัศน์
ครับ อ๋อ
แล้วก็สอดคล้องกับสปอนเซอร์ที่จะไปขาย
สอดคล้องกับอ่ากลุ่มผู้ชมด้วย
กลุ่มผู้ชมด้วย
นะครับมันแต่ก่อนมันไม่มีเรื่องของการแบ่งเรตติ้งทีวีใช่ไหมครับอาจารย์แล้วทีนี้ถ้าถ้าเป็นเรตติ้งทีวีเนี่ยถ้าสมมติว่ารายการอย่างเราเนี่ยครับ
อ่า
มันจะเรทเรทไหนฮะสิบสามบวก สิบแปดบวกหรือดูได้ทุกเพศทุกวัย
ฉอมั้งนะ
<laughs> คืออะไรครับชอ
คือ โป้ไง ฉอฉอ
อ๋อ ครับ
ผมว่ารายรายการนี้น่าจะดูได้ตั้งแต่สามบวกเลย
ครับ สามบวกเลยใช่ไหม
หรือสองบวกหรือหรือแบบเบาะบวก
ผมว่า
ติดรายการหอเลยไหมครับอาจารย์
ครับ ฮะ
ห้ามดูเนี่ยหอหอหีบ
อ๋อเหรออ๋อหมายเราก็เสียวไส้นึกว่าหอนี่คือ
ไม่ใช่
เออ
อย่างอื่น
เออเออหอสระอาไม่เอกอะไรว่าอะไรเงี้ยเรานึกอย่างนั้น
ครับนี่นี่นี่คือที่มาของความเป็นความเป็นนักพูดนะครับมาด้วยข้อมูลที่ค่อนข้างลุ่มลึกแล้วก็มี มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและอ่านหนังสืออยู่เป็นประจำนะครับถึงมาเป็นวิทยากรเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของรายการนี้ได้
นี่เขาทำสำนักพิมพ์เลย
ครับ
นี่ก็ไม่ใช่อ่านอย่างเดียวนะ
เออนั่นนั่นเนี่ย
ทำสำนักพิมพ์คือ
อาจารย์เคยเป็นนักมวยมาก่อนป่ะครับอาจารย์
ผมเคย ขายควายแล้วก็
<laughs>
ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แม่สองคัน ก็
จริงเหรอครับอาจารย์
อย่างนี้ คือคือแต่ละคนความเป็นมาคือคนมารู้แค่ว่าอาจารย์วสันต์ออกโทรทัศน์เป็นนักพูดโต้วาทีอาจารย์วสันต์เป็นเป็นทนายเป็นนิติกรเป็นอะไรหลายอย่างแล้วก็มาทำรายการโทรทัศน์ผมเนี่ย
ครับ ครับครับใช่ใช่ ครับ ครับ
พอพอถึงเวลาหนึ่งผมก็มาทำสำนักพิมพ์คือพื้นฐานนักพูดโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คงเป็นนักอ่านอยู่แล้ว เราก็เอ๊ะเราซื้อหนังสือมาอ่านอ่านอย่างนี้เราทำหนังสือขายซะเลยดีกว่า
อ๋อครับ
นะคือเราจะได้อ่านด้วย
ครับ
ผมก็มาทำสำนักพิมพ์
อืม
ก็ทำหนังสือสำนักพิมพ์พิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กขายอยู่
โอ้เจริญ
หลายร้อยเล่มนะจะ
เกือบเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว
ครับ
เราไปเข้า
แต่พอดีไปอยู่ตลาดหลักสี่
ชื่ออะไรครับอาจารย์พ็อกเก็ตบุ๊กอาจารย์ชื่ออะไรครับผม
นะ
โอ้พ็อกเก็ตบุ๊กทำเยอะประมาณห้าหกร้อยเล่ม
อ๋อ
ห้าหกร้อยเล่มผมก็นั่งเป็นบรรณาธิการ
พิมพ์หนังสือนักพูดเยอะมาก
ครับครับ
หนังสือนักพูดเกือบทั้งหมดเลย
นักพูดเยอะ
อ๋อ
อาจารย์วสันต์เขียนหนังสือผมก็ไปพิมพ์
อาจารย์สุขุม
อาจารย์จตุพลชมพู
ผมเคย
นักนักพูดที่
นิช ทั้งหมด
ผมซื้ออยู่เยอะ
เอ่ยปากมาคนร้องอ๋อนี่เขาพิมพ์มาแล้วทั้งนั้น
ครับ
ครับทำให้สำนักพิมพ์ผมเจริญหัวพวบมาตลอด
อ๋อ <laughs> ไอ้หวบหวบนี่เจริญเนี่ยรู้เข้าใจครับหวบหวบนี่ยังไง
ก็
นะครับ
ก็ก็ทำต่อมาเรื่อยผมทำสำนักพิมพ์เนี่ยพิมพ์หนังสือขายอยู่ตั้ง
ครับ
เป็นสิบปี
ครับ
นะจนเราเราก็พัฒนามาเรื่อยนะขยับขยายแล้วก็มามาทำบริษัททำอย่างอื่นอีกทำนิตยสาร
ครับ ครับ
นะแล้วก็มาทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้างอะไรบ้าง
ครับ
หลายอย่างมาเป็นจนเป็น organizer
ครับ
นะ แล้วก็อาจารย์วสันต์เองเนี่ยผมผม
ครับ
พอดีรู้เรื่องอาจารย์วสันต์มากกว่าเรื่องผม
<laughs> ยังไงฮะ
<laughs> อาจารย์วสันต์ก็
ครับ
มาทำรายการโทรทัศน์หลายรายการ
ครับ
นะสมัยก่อนเนี่ยรายการเกี่ยวกับแนวทอล์กโชว์การพูดเนี่ย
ก็พูดพูดเนี่ยแหละนักพูดทำรายการก็ต้องรายการพูด
ครับ
ครับช่องสามช่องห้าคู่ปากคู่ปรับ
อ๋อครับ
หลายหลายรายการ
ครับ
แล้วก็ทำสถาบันฝึกอบรม
ครับ
นะทำบริษัททำโน่นทำนี่จน
จนเจ๊ง
จน จนไม่อยากจะทำอะไร
จนเจ๊งน่าดูหมด
<laughs> นะ
ตอนนี้อาจารย์วสันต์ก็ยังทำอยู่ไหมครับหรือ
ครับ ก็ทำอยู่ครับทำอยู่ทำรับบรรยายรับจัดหลักสูตรครับตามแนวที่เราถนัด
ครับเป็นเป็น ครับ แล้วก็บริษัทของตัวเองที่อาจารย์ทำอยู่แต่ก่อน
ครับครับ
ก็ก็ยังทำอยู่
ครับทำอยู่ครับ
ครับผม
ก็ก็เนี่ยบริษัทเราก็คือบริษัทฝึกอบรมนี่แหละ
อ๋อ
นะครับ
ครับก็ดูแลเรื่องเรื่องเรื่องการฝึกอบรมมาโดยตลอด
พัฒนาบุคลากรในองค์กร
นะครับก็มีความเกี่ยวข้องกัน
ครับ
นะครับแล้วมาเกี่ยวข้องกับอาจารย์นพพรยังไงครับอาจารย์อาจารย์
อ๋อ
หมายถึงอาจารย์ mornoppornt
ครับ ครับ mornoppornt ที่นี่ฮะที่ท่าน
นะที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเห็นเนี่ย
ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
คือ
mornoppornt ผมรู้จักอาจารย์นพพรจาก เสพสมบะมิสม
ครับ
นะครับ
เหรอ
ครับ
ผมเสพสมบ่ไม่สมแต่บ่ไม่สมผมก็ยังเสพอยู่
อาจารย์ไม่ไม่ค่อย
ครับ
อาจารย์นี่เพิ่งเพิ่งมีมีบุตรตอน ตอนอายุพอสมควรนะ
อ๋อเหรอครับ
ครับเพราะว่า
ผมมีมีลูกช้า มีลูกช้ามี
เพราะอะไรครับอาจารย์เพราะอาจารย์ มัวแต่ไปใส่
เพราะว่า ไม่ไม่ใช่คือพอดีไม่ได้เน้นผลผลิต
อ๋อ
ไปเน้นบันเทิงอยู่นานเลยมันก็เลย
อ๋อเน้นบันเทิงครับ
คือผมเป็นคนยุบอกว่า
ครับ
ยา mornoppornt เนี่ย
ครับ
ช่วยเพิ่มอสุตัวตัวเขาเรียกอะไรตัวสเปิร์มแหมจะ
สเปิร์ม สเปิร์ม
อ๋อครับ
เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ
เออเออดีดีเหมือนกันคือวันวันนี้ไม่ไม่ต้องพูดถึงพวกนี้แต่ว่า
ครับครับ
mornoppornt เนี่ย
ครับ
เป็นเป็นสปอนเซอร์เป็นผู้สนับสนุน
ไม่นี่พูดเรื่องนี้แล้วมันพูดได้เยอะนะต้อง
นะ
ใช่ใช่
ยกไว้วันหลัง
เอายกไว้วัน
นะครับ
มีลูกยากมีลูกง่าย
อ๋อครับ
อะไรพวกนี้
มีมีเรื่อง
คือเนี้ยเนี่ยผมจะมีเรื่องเล่าโอ้โหแต่งงานมาสิบเจ็ดปีทำไมเพิ่งมี
อ๋อ ครับ
ฮะ
นอกจากเน้นบันเทิงแล้วเนี่ยมันอะไรอีกนะเพราะว่ามันมันโอ้เรื่องนี้ผมว่าท่าน
ฮะ
ทำเป็นอีกสักรายการหนึ่ง
โอ้ท่านผู้ชมก็อยากรู้นะเพราะบางทีคนไปทำกิฟทำหลอดแก้วก็มีนะฝาก
อ่า
ครับ
เขาเลี้ยงฝากเขาตั้งท้องก็มีอยู่
อ่า
ครับ
ดาราเราที่เราได้ยิน
เป็นร้อยแปดพันเก้ากับเรื่องเล่าอาจารย์วสันต์
โอ้โห ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรื่องของที่
อืม
mornoppornt ท่านช่วยคนไว้เนี่ยนะแล้วเรามีประสบการณ์อยู่บ้างเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
คุยได้อีกยาวเลย
ก็ก็มีบางคนบอกเนี่ยที่ที่ผมมีบุตรหรือหรือเติบโตได้ทุกวันนี้เพราะมี
ครับ
mornoppornt
อ๋อ
ถ้าไม่ได้อ่านคอลัมน์ของ mornoppornt เนี่ย
ครับ
ผมหาช่องทางไม่เจอเลยนะ
ใช่ไหมแต่ก่อนไม่มีครับ
ในการที่จะมีบุตรอะไรต่างๆได้
ครับเพราะเพราะเพราะศิรานีเดิมก็มีแต่ในกอในขอในคอแล้วก็ไม่ได้ลงลึกตรงนี้นะครับเพราะศิรานีเขาไม่ค่อยเข้าห้องนอนเท่าไหร่
ครับ ฮะ ครับ
นะครับก็พูดเรื่องความร้องความรักซะส่วนใหญ่นะครับ
วันนี้มามาเป็นผู้สนับสนุนรายการร้อยแปดพันเก้า
นะครับ
นะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันในโอกาสต่อไปเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่นี่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่
ครับ
ต้องว่ากันเป็นแบบซีรีส์ยาวเลย
นะครับวันนี้ร้อยแปดพันเก้านี่เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นหลักๆที่เรามาพูดกันตั้งแต่ตอนแรกว่าวัตถุประสงค์ของรายการร้อยแปดพันเก้าที่จะมานำเสนอผ่านสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุจะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันเน้นรายละเอียดนิดหนึ่งครับพักสักครู่ครับ
ครับ